สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของ อะไรคะ ความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ เด็กๆ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ ก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาดูนะคะ ว่าคุณครูแอนวันนี้มีภาพอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ ปิ้ง ภาพอะไรคะ เก่งมากค่ะ ภาพทางม้าลาย เด็กๆพูดตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ ทางม้าลาย เก่งมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งภาพนะคะ มีภาพอะไรนะคะ ปิ้ง อะไรคะเด็กๆ ภาพไฟจราจรใช่ไหมคะสัญญาณไฟจราจรนี่สำคัญนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูแอนอีกหนึ่งครั้งนะคะ สัญญาณไฟ จราจรเก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และเด็กๆพอทราบไหมคะว่า สัญญาณไฟจราจรนะคะ ที่เด็กๆเห็นบนท้องถนนนะคะ มีสีอะไรบ้าง เด็กๆรู้จักสีกันหรือยังคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปรู้จักสัญญาณไฟจราจรนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพอะไรคะ ภาพสัญญาณไฟจราจรใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ พูดตามคุณครูแอนนะคะ สีแดง สีเหลือง และก็สีเขียวเก่งมากเลยนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าสีแดงนะคะ เวลาที่เด็กๆเห็นสัญญาณไฟจราจรสีแดงเนี่ย เด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆจะต้องทำไมคะ หยุดรถนะคะ ไฟสัญญาณไฟจราจรสีแดงนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นหรือเด็กๆนั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆต้องบอกให้ท่านนะคะ หยุดรถทันทีนะคะ เพราะว่า สัญญาณไฟจราจรสีแดงเนี่ยจะทำให้ฝั่งที่เห็นจะต้องหยุดรถนะคะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งสีเขียว รถทางนั้นจะต้องวิ่งแล่นไปนะคะ ไฟสัญญาณจราจรอีกสีหนึ่งนะคะ สีอะไรคะ สีเหลืองใช่ไหมคะ สีเหลืองเนี่ย ถ้าเด็กๆเห็นสีเหลืองแล้วเนี่ย เด็กๆจะต้องทำไมคะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆจะต้องเริ่มชะลอนะคะ จะต้องชะลอหยุดรถนะคะ เราจะต้องไม่ไปนะลูกนะ เราจะต้องไม่ขับรีบขับไปนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นสีเหลืองนะคะ เด็กๆจะต้องเริ่มชะลอ เริ่มมองซ้าย มองขวา แล้วก็เตรียมที่จะหยุดรถนะคะ แล้วไฟสัญญาณไฟจราจรอีกสีหนึ่งคือสีอะไรคะ สีเขียวนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นหรือถ้าผู้ปกครองของเด็กๆเห็นสีเขียวเนี่ยจะต้องทำไมคะ เก่งมากเลยนะคะ ถ้าเราเห็นไฟจราจรสีเขียวเราจะต้องทำไมคะ เราจะต้องออกรถได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะออกรถนะคะ เราก็จะต้องมอง ซ้ายมอง ขวาใช่ไหมคะ เราจะต้องมองเพื่อที่ไม่ให้มีรถสวนมาแล้วเราถึง ขับขี่ออกไปได้อย่างปลอดภัยนะคะเด็กๆและในวันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ ก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการข้ามถนนอย่างถูกวิธีมาให้เด็กๆรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมกันเลยนะจ๊ะ
ก่อนข้ามถนนทุกครั้งต้องหยุดที่บนทางเท้าหรือขอบถนน มองขวา ซ้าย และหันกลับมามองทางขวาอีกครั้ง ให้แน่ใจว่าไม่มีรถกำลังแล่นมาจึงข้ามได้ ให้ข้ามอย่างรวดเร็ว ระมัดระวัง และอย่าวิ่งเล่นระหว่างข้ามถนน
เด็กๆรับชมคลิปกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆรับชมคลิปแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะต้องรู้ว่าเด็กๆควรจะข้ามถนนตรงไหนใช่ไหมคะ และก่อนอื่นที่เด็กๆข้ามถนนใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องทำไมคะ จับมือใครคะ จับมือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเราด้วยนะคะ เด็กๆจะไม่วิ่งข้ามถนนเองนะคะลูกและในวันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ ก็สอนในเรื่องของกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คุณครูแอนนำมาฝากในวันนี้นะคะ และช่วงบ่ายนะคะ เด็กๆก็ไปเรียนกับคุณครูเฟิร์นในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าคุณครูเฟิร์นวันนี้มีอะไรมาฝากเด็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
Road. Car.